สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกคนจ้า เห็นบ่เนาะบัดนี้อากาศครึ้มมืดจ้ะ ฝนตั้งเข้ามาเลยจ้ะ ลมแรงแต่ฝนยังไม่ตกค่ะ เมี่ยงปลาเนาะค่ะ มองเห็นบ่เนาะบัดนี้ หอบกินเมี่ยงปลานิลนะคะ นี่ก็ขนมเส้นนะคะบ่มีที่วางเนาะก็ผักผักกาดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ แล้วก็มีผักบรอกโคลีหนึ่งหนึ่งไปด้วยกันกับปลา มาลงไม้ลงมือกินจ้าเหนื่อยจ้ะแค่เดินมาแค่นี้ <laughs> หอบแผลบๆเลย มาจ้ะแกะปลาเลยปลานิลเนาะกินต้องระวังด้วยซิมไปแล้วแซ่บบ่แซ่บดูดนิ้วจบๆ <laughs> มาค่ะ เมี่ยงปลานิลเนาะค่ะมืดเปิดไฟก็ยังบ่สว่างย่านจ้ะเนื้อปลานิลเน้นๆเอาลืมใส่ขนมเส้นขนมเส้นมีสองสีเนาะค่ะคล้ายๆวุ้นเส้นแล้วก็คล้ายๆขนมจีนเนาะค่ะแห้งเอามาต้มรวมกันเปิดแล้วก็ต้องกินให้หมดเนาะมาคำโอโออือหืออือหือขนมเส้นเละไปจ้ะต้มนานไปหน่อยบ่ได้ดูเนาะ <coughs> มาคำที่สองคำที่สามตามมาแซ่บๆด้วยกันจ้ะแซ่บอีหลีน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกกระเทียมมะนาวแค่นั้นผงนัวผงนัวใส่หน่อยเดียว คลิปนี้ขออภัยหลายบ่เห็นปลาไม่เป็นไร มาเด้อจ้ะแซ่บๆคำน้อยๆบ่น้อยให้แล้วบัดนี้ แซ่บ เมี่ยงปลานิลแซ่บมามา เผ็ดแซ่บ ครึ้ม ครึ้มหมดวัน ลมก็แรง ขออนุญาตใช้มือนะคะ เส้นยาวไปถึงบ้านเราเลย <laughs> โหล้นเลย ผักอันนี้มันเล็กไป โอ้ยแซ่บ น้ำหูน้ำตาไหลเลย อือหือ ขออภัยหลายบ่สุภาพบ่เป็นหยัง โลกบ่สวย แซ่บ สุดยอด แขวบ่ค่อยดี ค่อยๆกิน แกะปลาใส่ ซับ ขอไป สุดสัตว์สุดสัตว์ <coughs> นี่แหละชีวิตจริง อย่าไปโลกสวยมัน มาจ้ะเมี่ยงปลานิลคำโอโอ หนึ่งจนเปื่อยเลย เละเลยดอกบรอกโคลี กินเมี่ยงปลามันก็ต้องใช้มือเนาะค่ะ กินช้อนก็จั่งใดอยู่ มา แซ่บ ก็บ่เผ็ดมากดอก โอ้โอ้ระวังก้างนะ ก้างตัวดี ปลานิลอันนี้แหละ ที่กินแล้วก็ไปก้างติดคอวันหนึ่ง แล้วก็เช้าเลิกงานก็ยังเตลิดไปหาหมอจ้ะหมอบอกให้นอนโรงพยาบาลว่าซั่น แค่ก้างติดคอนะคะช่วงที่เป็นไอ้วิบวับมาโควิดนะคะ หมอเขาก็จี้เรานะคะ เธอต้องนอนเธอต้องนอนแบบว่าเขาตรวจ ร่างกายตรวจจมูกเราอะไรทุกอย่างค่ะ เขาดูแลดีมากนี่ค่ะ แม่งคำ คำ คำเดียววันนี้ กินต่อหลังบ้านนะคะ บ่ได้ บ่ได้เติมแบต มัวแต่ดูคลิปอื่น แจ้งไป เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะ ก็ลองไปทำกินดูค่ะ เมืองเมี่ยงปลาดุกปลาช่อนปลานิลอะไรก็ว่าไป แซ่บ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อือหือ ก้างเห็นบ่ กินระวังดีๆนะคะเด้อ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวหลังบ้าน ค่อยๆกิน ถ้ากินเร็วไม่ได้ เดี๋ยวก้างจะติดคอ เดี๋ยวจะไปหาหมอคือเก่า ไม่ไป ไม่ไป ไม่เอา บ๊ายบาย ไปละ